แล้ววันนั้นมีเวลาเหลือกี่นาทีกี่ชั่วโมงที่จะต้องแก้แล้วออกอากาศนะครับ
2 ทุ่มตรงเนี่ยเราจะเข้าข่าวพระราชวัง
ครับ
นะครับผม คือต้องมีการเจรจากันเกิดขึ้นในส่วนของหัวหน้างานอย่างผมอยู่หน้าทุ่มครึ่งตอนนี้วิกฤตแล้วไม่คงไม่ทันครับขออนุญาตไปหลังข่าวเจ้าซึ่ง
โอ้โหแล้วพี่อ้นทำยังไงฮะตอนนั้นพอเขามาบอกเงี้ย
ใจหายวาบเลยครับ พอเปลี่ยนกันนาทีสุดท้ายเราก็ต้องเลื่อนข่าวอื่นขึ้นมาก่อนนะฮะแล้วก็พยายามเอาข่าวอื่นมาวางไว้
ฮะ ฮะ
แล้วก็รีบกำชับกลับไปว่าพอหลังข่าวในพระราชสำนักเสร็จเนี่ยต้องเข้าเลยนะเพราะคนดูเนี่ยรอดูเรา
ครับ
ถ้าเกิดไม่เข้าปุ๊บเนี่ยโทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ที่เข้ามาโทรมาว่า
เออ หายไปไหน
ยังหายไปไหน
นะครับ
นะครับเราก็ต้องรีบตอบกลับไปว่าเดี๋ยวรอดูครับ
ครับ
ครับ
หรือบางทีเราขึ้นตัววิ่งนะครับขึ้นตัววิ่งในเทปแรกๆเราขึ้นตัววิ่งเลยว่าข่าววิเคราะห์น้ำโดยอาจารย์เสรีเนี่ยจะไปอยู่ด้านต่อจากข่าวพระราชสำนักใจของคนทั้งประเทศที่เขาลุ้นอยู่ว่าสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ครับผม ครับ
น้ำจะท่วมบ้านเขาไหมเนี่ย
ครับ
แรงกดดันเนี่ยมากกว่าแรงกดดันภายในสำนักข่าวเราเองนะครับคือความคาดหวังของคนดูนาทีนั้นเนี่ยเรารู้คนดูรอดูเราอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้เรา ช้าไปอีก2 นาทีเนี่ย
ครับ
มันก็แบบใจจะขาดร้อนๆเหมือนกันนะครับ
ทุกครั้งที่อาจารย์ได้นำเสนอข้อเท็จจริงไปความรู้สึกของคนที่ให้ข้อมูลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ความรู้สึกของคนที่ให้ข้อมูลก็คือ เราก็บอกเขาว่า ข้อมูลเป็นอย่างนี้นะท่านเห็นเป็นอย่างนี้แล้วความเห็นของผมว่าเป็นอย่างนี้นะ
อืม อืม
ว่าจะเกิดมาตรการอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเขานะอันนี้ก็เป็นผมว่าเป็นผลประโยชน์โดยตรง
ค่ะ
ของเขาแล้วก็ของรัฐบาลด้วยนะเพราะอะไรพอเราพูดไปในทำเนินเป็นข้อเท็จจริงอย่างนี้นะ
อืมอืม ค่ะ
ประเมินอย่างนี้ปั๊บเนี่ยรัฐบาลต้องฟังละอย่างหนึ่งเราต้องฟังแล้ว
อืม
หลังจากวันรุ่งขึ้นเนี่ยรัฐบาลไปแก้ไขทันทีเลยหลายจุด
อืม
นะฮะเช่นเราบอกว่าถนนพระราม2นะซอย69เนี่ยน้ำจะท่วมเต็มพื้นที่เลยสัปดาห์หนึ่ง
ค่ะ อืม
หลังจากนั้น 3-4 วันรัฐบาลรวมซุยเลยระดมลุยเครื่องสูบไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคดีน้ำก็เริ่มเบาๆลงนะอันนี้เป็นจุดที่
อืม
พูดง่ายเราก็ช่วยด้วยช่วยรัฐบาลเขาด้วยนะแล้วก็ช่วยประชาชนโดยตรงด้วย
ค่ะ
นะจุดไหนที่เป็นจุดวิกฤตเราไปรัฐบาลก็เห็นว่าโอ้นี่คือรัฐบาลไม่ต้องไปทำงานหนักเราช่วยเขาด้วยว่าจุดวิกฤตคือตรงนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะภูมิใจขนาดไหนคะที่ข้อมูลของอาจารย์นะคะ
ครับ
ได้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลแล้วก็ทำให้ประชาชนนับล้านคนที่รอฟังอยู่เนี่ย
ครับ
เขาเข้าใจสถานการณ์ของเขาแล้วก็เตรียมตัวได้ดีขึ้น
ครับก็คืออย่างนี้ฮะคือผมคิดว่า ประชาชนเนี่ยนะ ตอนแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเขามีความกดดัน
อืม
ระดับผู้ใหญ่เองนะฮะหลายคนนะมาพูดกับผมว่าโอ้ถ้าไม่มี ผมถ้ามีข้อมูลผมนี่เขาก็มืดทุกด้านเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งแสดงเห็นว่า
อืม
เวลาเราออกไปเนี่ยมันโกหกอะไรไม่ได้เพราะอย่างนี้ระดับน้ำเท่านี้เราก็บอกเท่านี้นะมันโกหกอะไรไม่ได้แล้วน้ำลดไปเท่าไหร่เราก็บอกตรงๆนะไม่ใช่เราไปบอกลด30
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เซนนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเหนือบิ๊กแบ็กเนี่ยเราก็ไปวัดจริงเลยนะพอเปิดบิ๊กแบ็กไปเท่านี้น้ำลดลง
ค่ะ อืม
7-10 เซนเราก็พูดกับเขานะพูดตรงๆว่าข้อมูลเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
การที่มีข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ทำให้ ประเมินได้จริงตาม
ค่ะ
นะตามหลักการประเมินอย่างนี้
ค่ะ
นะแล้วก็รัฐเองก็ พอเห็นปัญหาอย่างนี้เขาก็เริ่มปรับตัวเหมือนกัน
อืม
นะก็เริ่มปรับตัวแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมคิดว่า งานมันเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะไปดูแลได้ทุกพื้นที่อยู่แล้วนะหลักการสำคัญที่สุดก็คือว่าประชาชนต้องรู้ก่อน
อืม ค่ะ
นะต้องรู้ตัวเองก่อนนะแล้วประชาชนต้องช่วยตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นการที่ประชาชนช่วยตัวเองก่อนเนี่ยหมายความว่าอะไรเขาต้องมีข้อมูลข้อเท็จจริงก่อน
ค่ะ อืม
นี่แหละสำคัญนะถ้าเขาจะช่วยตัวเองได้โดยที่เขาไม่รู้เนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมเขาต้องรู้ว่าน้ำจะท่วมเขาเม็ดหนึ่งน้ำท่วมเขาเม็ดครึ่งเขาก็จะได้ยกของอะไรมา
อืม ค่ะ
พ้นจากระดับน้ำอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นรัฐต้องให้ข้อมูลตัวนี้เขาก่อนนะก่อนที่เขาจะช่วยตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
พูดถึงการทำงานเห็นว่าในช่วงแรก
ฮะ
ๆ ก็มีเรื่องราวของการขัดแย้งกันอยู่พอสมควร
ครับ
แต่ก็แน่นอนแหละครับพี่จิ๊บผมว่าไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่
ครับ
อย่าว่าเลย ผมเห็นงานใหญ่ ๆ อย่างงานระดับชาติเนี่ย
ครับ
แลกขัดแย้งทุกวันนี้งานจะจบแล้วก็ยังขัดแย้งกันอยู่
ครับครับ
แล้วกับทีมนี้ล่ะฮะไหนจะนักวิชาการนี่ก็สื่อสารมวลชนและพอมาทำงานร่วมกันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมีบ้างไหมครับ
มีมากครับในช่วงแรก
ครับ
มีมาก
ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่
ครับ
อย่าว่าเลย ผมเห็นงานใหญ่ ๆ อย่างงานระดับชาติเนี่ย
ครับ
แลกขัดแย้งทุกวันนี้งานจะจบแล้วก็ยังขัดแย้งกันอยู่
ครับครับ
แล้วกับทีมนี้ล่ะฮะไหนจะนักวิชาการนี่ก็สื่อสารมวลชนและพอมาทำงานร่วมกันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมีบ้างไหมครับ
มีมากครับในช่วงแรก
ครับ
มีมาก
ผมนี่แบบ2เทปแรกเนี่ยผม
ครับ
กลับไปนอนไม่หลับเลยนะ
ครับ
เพราะว่าทำยังไงให้งานวิชาการซึ่งอาจารย์ให้ข้อมูลมหาศาล แล้วเราย่อยเพื่อจะให้คนดูทางบ้านเนี่ยเข้าใจ ตัวเลข
ครับ
กราฟ flowchart ต่างๆอย่างมากเลยและเสร็จแล้วอาจารย์เป็นอาจารย์เสรีเนี่ยท่านเป็นนักวิชาการที่เคร่งครัด
ครับ
อะไรที่ ต้องเป๊ะๆนะฮะในตัวเลขทางวิชาการแต่ในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยทำยังไงครับให้สื่อสารกับคนดูทางบ้านได้
ครับ ครับ
โดยที่เข้าใจได้ภายใน 1-2 นาทีเพราะงานกราฟิกเนี่ยเป็นงานที่เราพยายามปรับให้ดูง่ายที่สุด
ครับ ครับ
ใช้เวลาอยู่พอสมควร
ครับ
ครับ
กว่าที่จะยอมให้อาจารย์ยอมลดรูปลด detail ของวิชาการลงไปเส้นสายบางเส้นเนี่ยซึ่งมันจำเป็นใน
ครับ
ครับ
ฐานะนักวิชาการนะครับแต่ในฐานะสื่อมวลชนซึ่งขึ้นจอแป๊บเดียวเนี่ยคนดูดูไม่ครบทุกเส้นหรอก
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
ครับ
ก็พยายามไปลด
ครับ
อาจารย์ครับถนนตรงนี้ไม่เอาได้ไหมอาจารย์ครับตรงส่วนนี้เราไม่เอาได้ไหมเหลือเฉพาะคูคลอง
ครับ ครับ
ประตูระบายน้ำที่จำเป็นเท่านั้น
ครับ
ครับ
นี่ฮะเรียกว่าขัดใจอาจารย์อยู่พอสมควร
พูดถึงในส่วนของอาจารย์เสรีเองก็คือนักวิชาการนะทุกอย่างมันเป็นตัวเลขมันเป็นเรื่องของการคำนวณมันเป็นอะไรที่มันรู้สึกมันยากสำหรับชาวบ้าน
ครับ
กับสื่อสารมวลชนหรือว่ากราฟิกมันเป็นเรื่องของการลดละตัดทอนและพูดถึงว่าสองส่วนนี้ครับตรงกลางมันอยู่ตรงไหนและคุยกับอาจารย์ยังไงถึงได้ยอม
นั่นแหละครับก็พยายามบอกอาจารย์ครับมันดูไม่ทันจริงๆนะครับอาจารย์ถ้ามันเยอะขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
มีอยู่เรื่องหนึ่งทีมงานบอกว่าเขาขอทะเลาะกับอาจารย์เลยนะคะเรื่องการทำกราฟิกอะค่ะอาจารย์
ครับ อ๋อครับครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นยังไงอะคะอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
อ๋อก็คือ แน่นอนเมื่อเริ่มเจอกันน่ะเราก็ไม่เข้าใจกันก็มีอยู่แล้วนะเป็นธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเราใช่ไหมไอ้ที่เราก็บอกว่าจุดประสงค์อ่ะคือเราต้องการจะ สื่อให้เขาให้มีความเข้าใจและตอบโจทย์
อืม
เนี่ยนะฮะ บางทีก็อาจจะ กราฟิกอะไรที่อาจจะ ดูแล้วมันไม่เสมือนจริงหรือมันอาจจะ
อืม
ขาดข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ยเราอาจจะจบจุกจิกจู้จี้นิดนึงอ่ะทำไปแล้วทำกลับมาใหม่ให้เราดูทำไปทำกลับมาใหม่อะไรแค่นั้นเองแต่น้องๆทุกคนก็
อืม
ให้การสนับสนุนดี
ค่ะ
นะไม่มีอะไรก็เป็นการเขาก็ได้เรียนรู้ด้วยนะว่าเวลาทำงานกับเราเนี่ยนะเราต้องการอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้ว่าโจทย์มันเป็นยังไง
อืม
นะ
คือก่อนหน้านั้นที่จะทำงานกับทีมกราฟิกเนี่ยอาจารย์ก็จะมีอาจารย์มงคลกรมาช่วย
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์มงคลกรนี่ก็จะเป็นคนที่ทำกราฟิกให้เอง
ค่ะ
จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าจะทะเลาะเนี่ยก็คือดารินเนี่ยไปทะเลาะกับพี่อ้น <laughs> เพราะ
ทำไมอะคะ
ว่าคือเราเนื่องเราคุยกับอาจารย์มาก่อน คือไม่ได้เพิ่งทำงานด้วยกันมา ก็คือเราจะเข้าใจนักวิชาการว่าก็จะมีกราฟิกที่ทำมาส่วนหนึ่งที่นักวิชาการทำเพราะว่ามีความหมายว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างแผนที่น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูยากๆไงในสายตาของคนทั่วไป แต่คือเนื่องจากว่าเราอะเข้าใจ เพราะว่าเราเคยดูบ่อย
ค่ะ
ฟังบ่อยเข้าใจก็จะเข้าใจได้ไง แต่ทีนี้โปรดิวเซอร์โดยพี่อ้นเนี่ยเป็น Executive Producer นะคะเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยดูไม่รู้เรื่องเลยมัน
ไม่เอาตัดทิ้ง
ไม่เอาบอกไม่ได้พี่มันต้องอย่างนี้
พี่ดารินอยู่ข้างอาจารย์นะคะ
เพราะอะไร เออใช่เพราะเราเข้าใจไง
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกครึ่งหนึ่งเราก็เข้าใจว่าคนทางบ้านเนี่ยจะเข้าใจยาก
อืม
พอหลังจากทะเลาะกันเสร็จก็บอกโอเคเดี๋ยวไปคุยเอง
ค่ะ
<laughs> ก็เลยมาคุยกับอาจารย์ว่าเอเข้าใจยากนะอาจารย์ลองให้ทีมนี้ช่วยไหม
ค่ะ อืม
ก็เลยลองพอลองเสร็จแล้วก็ทางทีมกราฟิกก็ช่วยอาจารย์ผลิตกราฟิกขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ซึ่งมันก็ดูสวยขึ้นดูเข้าใจง่ายขึ้น
อืม
อาจารย์ก็ชอบนะที่สุดเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งก็กลายเป็นที่อ้างอิงของสำนักข่าวอื่นๆ
ค่ะ อืม
ก็มีสำนักข่าวอื่นเนี่ยค่ะนำแผนที่กราฟิก โดยเฉพาะแผนที่ที่บอกว่า เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับกรุงเทพเนี่ย ระดับน้ำจะเป็นยังไงก็มีช่องอื่นๆ
ค่ะ
มีหนังสือพิมพ์นำกราฟิกเนี่ยไปใช้ที่ช่องเขาด้วยค่ะ
พอได้มาเปลี่ยนจากกราฟิกแบบวิชาการมาเป็นกราฟิกแบบสื่อสารมวลชนถูกใจมากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์คะ
อ่า ก็ดีฮะก็คือเราจะได้เรียนรู้ด้วย
ค่ะ
ว่าโอเคว่าภาพมันจะต้องสื่อให้คนเข้าใจได้ง่ายนะอันนี้เราก็ยอมรับเพราะว่า
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยบางที บอกอะไรลึกๆเนี่ยเข้าชาวบ้านก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะฮะแต่ตอนหลังเราก็ต้องเริ่มปรับตัวเองเช่นเราก็รู้ว่าบางทีชาวบ้านเนี่ยนะ
อืม
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยนะบางทีเขาเข้าใจยากมาก
ค่ะ
แต่ก็พยายามจะบอกเขาว่าโอเคมันเข้ามาสักกี่กล่อง1 คูณ 1 เมตรนั่นหนึ่งกี่กล่องหรือเท่ากับสระว่ายน้ำกี่สระ
อ่า อันนี้นึกภาพออกง่ายขึ้น
อะไร เงี้ยนึกออกหรือเวลาจะบอกน้ำท่วมเป็นเม็ดอะไรเนี้ยบางทีบอกเขาว่าแค่เข่าแค่เอว
ค่ะ
อะไรเงี้ยก็ต้องปรับ
อืม
ให้ภาษาอย่างนั้น
อืม
ให้ชาวบ้านเขาเข้าใจ
ค่ะ